ความน่ารักของเขาอะทุกคน เวลาเขาคุยกันอยู่หลังเวทีมันน่ารักเนาะ มัน feel แบบ เออ เหมือนคนไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใดๆแล้วอะ เขาคุยกันเขาพูดกันอะคือแบบเฮฮาเออ มันน่ารักดี แล้วมัน real อะมัน real จริงๆ real จริงๆปายแสบ แสบทั้งคู่แหละทั้งนุกทั้งปายแล้วแบบปายทุกคนมัน ลูกน่ารักออกอะ ไม่มีความแมนไม่มีความอะไรดูเวลาเขาพูดกับนุกเลย แล้วสองคนเขาก็ขยันพูดไอ้เพื่อนเพื่อนเนี่ย เพื่อนรักเพื่อนรัก ก็เพื่อนรักนั่นแหละ ก็เขาน่ารักกันจริง ๆ เพื่อนรักจริงๆไงไม่ต้องย้ำ <laughs> รู้เรื่อง รู้เรื่อง ถึงแม้อาจจะดื้ออยู่อะไรอย่างนี้ ว่าตัวเองนะอันเนี้ย เขาน่ารักกันมากทุกคนแล้วแต่งตัวแบบ แล้วไปแต่งตัวแบบเนี้ย สาวมาก สาวมากจ้า แต่งตัวแบบเนี้ย ยิ่งเป็นสาว <laughs> โดนแน่เรา
ทีนี้ให้น้อง รวบรวมสมาธิในการขึ้นโชว์นะฮะ
ขอบคุณไลฟ์สดในวันนี้ด้วยนะครับผม
บอกให้เขาประกาศดีว่าใครเก็บกระเป๋าตังค์ได้คือโต๊ะมันดี เอาเอกสารมาคืนก็ได้ตังค์มาอยากจะเอาไปเอาเอกสารมาคืนบนเวที
ร้านทำใหม่3,000เลย เราไม่รู้ของจริง
เปิดได้ไงนะที่ ก่อนที่จะขึ้นเวทีก็รวบรวมสมาธิในการยกนะครับไม่มีอะไร
หมายคือยกดัมเบลเหรอครับ
ไม่มีอะไรที่ซับซ้อนไปกว่านั้นนะสมาธิของพวกเราอยู่ที่การยกนะฮะ
ยกดัมเบล
ยกดัมเบลยกไมค์ขึ้นมาแล้วก็
ในการซ้อมร้องเพลงใช่ไหมครับ ไปเป็นยิ้มเป้ยเลยนะ
ดีใจที่มีคนมาดูพวกเราเยอะก็เยอะนี่
ได้4,000เลยเหรอครับ ว้าว
ไปว่าออกมาเลย
4,000ทั้งหมด4,000ท่านออกมาดูไลฟ์สด
3,000 กว่า
ครับตอนนี้
เดี๋ยวมันจะเกิดงานแบบนี้บ่อยๆ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับผมใครที่ติดกระเป๋าตังค์ได้นะครับผม
มหานายกครับ
โฆษณาคำพระนะครับใครที่เก็บกระเป๋าตังค์ได้นะครับผมโฆษณาคำพระนะครับขออนุญาตส่งคืนด้านหลังทีด้วยนะครับขอบคุณครับผม
คุณสุวรรณไหนวะ
ตัว อะไรเนี่ยไม่มีอะไรหรอกโชว์เลยนะ โชว์เลย
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไร ไหนไหน
ตัวอะไรอ่ะ เอา
โอ้ย อ้วน
ให้มอไซค์
จับอยู่เนาะ
ไหนอีกไม่เอาลง
เดี๋ยวค้นกระเป๋าเลยเดี๋ยวจะ
เออนี่มา
เอาไปทำสมาธิก่อนขึ้นเวที
ย่านปัญหาของพวกเขา
จะมากับพวกเขา แม่นเลย พวกนี้ก็จะพักเล่นด่วนอยู่ตรงว่า
มีครับ
ที่แม่ที่พ่อไปให้กับทางพ่อ
เนี่ย
อะไร ให้ผมได้อยู่ตรงนี้แล้วก็พี่น้อง FC ได้อยู่ตรงนี้ รอยยิ้มที่แบบเขาไม่ได้กันเลย
เดี๋ยวเอายุเอายุ
เราโซดาเนี่ย น้องเอาไหม
ไปดูลูก
สู้แล้ว
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
โอ้ยเค้กเนี่ยยังอีก
Happy birthday
ตามมันจะให้เหรอ
เอาเพื่อน
โอ้ยโมมันเจ๊กผมก็ปวดอยู่
เฮ้ย Happy birthday to you
ไปมันไม่บอกจะไปคุณเทีย
เอากูเปิดให้เรา
โอ้ยมันไม่ดูหรอกมันไม่เซอร์ไพรส์ ไม่ดูแล้วดูแล้ว
มึงไปเบิ้งไปไหนฮะอาจจะมึงไปเบิ้งไปไหน
มันไม่กูเป็น
เปิดเพลงอย่างเรากินมาก
เพลงมึงเพลงมึงมาเดิมมาเดิมมาเดิม ไป
โอ
ว้าว
โอ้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 
ว้าว
โอ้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 
ว้าว
โอ้โหโอ้
โอ้โอ้
โอ้โหโอ้โห
Let's go!